สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ธนาพรนะคะ อยู่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ คุณพี่สั่งตัดเป็นผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาสั่งตัดผ้าถุง เลือกใช้ผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ เป็นผ้าซิ่นตีนจกมัดหมี่ลายสายน้ำผืนนี้สีแดงคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าบอกว่าตัดเป็นผ้าถุงนะคะแบบป้ายติดตะขอฟรีไซส์รอบเอว 42 นิ้วความยาว 33 นิ้วได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณออเดอร์จากคุณพี่นะคะ คุณพี่ธนาพรมากๆเลย คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าขาผ้าซิ่นตีนจกรุ่นนี้ ราคาค่าผ้าราคาผืนละ 690 บาท ราคาค่าผ้าราคาผืนละ 690 บาท คุณลูกค้าขานี่ไง ที่คุณพี่นะคะ สั่งซื้อกันไปเยอะแยะมากมาย คุณลูกค้าขาที่คุณพี่สั่งซื้อกันไปเยอะแยะมากมาย คุณลูกค้าขานี่เลย เป็นผ้ารุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าขาตัดเย็บออกมาแล้วสวยไหมคุณลูกค้าขานุ่มมีให้ดูให้ชมแบบนี้เลย คุณลูกค้าขาด้านในอัดผ้ากาวค่ะ ด้านในนุ่มอัดผ้ากาวเรียบร้อยให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเลย อัดผ้ากาวเนียบมาก อัดผ้ากาวแล้วยิ่งทำให้ผ้านะคะ นุ่มมีน้ำหนักมากๆนะคะ คุณลูกค้าขายึดเนื้อผ้ากับผ้ากาวทำให้ผ้ามีความนะคะเรียบเนียนมากๆ คุณลูกค้าขาเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายค่ะผืนนี้คุณลูกค้าขาค่าผ้า 690 บาท วันนี้คุณลูกค้าสั่งตัดเป็นผ้าถุงด้วย วันนี้คุณลูกค้าขาจากปกติ 1,490 บาท ลดพิเศษสุดๆเหลือเพียงแค่ 1,290 บาทสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจบอกว่าอยากสั่งตัดมั่งอ่ะทำไงดีโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 0890416008 คุณลูกค้าคะผืนนี้รอบเอว 42 นิ้ว ผืนนี้รอบเอว 42 นิ้ว ช่างบอกว่านะคะ คุณช่างบอกว่ารอบเอวสูงสุดได้ถึง 44 นิ้วเลย คุณลูกค้าขารอบเอวสูงสุดได้ถึง 44 นิ้ว คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าคุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่เราตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ได้เลย ด้านในนุ่มก็จะอัดผ้ากาวเก็บทรงให้เลยด้านในนุ่มก็จะอัดผ้ากาวแล้วก็เก็บทรงให้เลยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้ารอบเอว 42 นิ้ว คุณลูกค้ารอบเอว 42 นิ้วทางร้านก็ติดตะขอให้แบบนี้ค่ะ ตัดรอบเอว 42 คุณลูกค้าขาเป็นไงคะสวยไหมถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คะคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คุณลูกค้าแจ้งได้เลย 24 นะคะเริ่มตั้งแต่ 22 24 26 นะคะไปจนถึงนี่เลยคุณลูกค้าขาจนถึง 44 เลยทางร้านตัดได้สบายมากนะคะช่างบอกแล้วบอกว่าตัดรอบเอวสูงสุดได้ถึง 44 นิ้วค่ะรอบเอวสูงสุดได้ถึง 44 นิ้วเลยคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คะให้นุ่มตัดให้ได้นะคะหรือว่าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองเหมือนที่คุณลูกค้าถามแบบว่าพี่เอวใหญ่ใช่ไหมผืนนึงอะมันพอไหมอะไรประมาณนี้คุณลูกค้าขาเธอพอนะ พอจริงๆคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าเห็นไหมรอบเอวนะคะ 21 21คูณ2นะคะคุณลูกค้าขา21คูณ2เท่ากับ42นิ้วคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะสั่งตัดกันเข้ามาได้เลยเลือกผ้านะคะวันนี้คุณพี่เลือกเป็นผ้าสิ้นตีนจกค่ะ ผ้าสิ้นตีนจกลายสายน้ำคุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงตัดได้เลยคุณลูกค้าขารอบเอว42วันนี้เนาะตัดติดตะขอแบบนี้คุณลูกค้าขาจากนั้นเราป้ายมาเลยค่ะ แบบนี้อีกหนึ่งตัวคุณลูกค้าขาติดตะขออีกหนึ่งชุดนะคะตะขอจะมี2ชุดแบบนี้ลักษณะของผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ค่ะลักษณะของผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ลักษณะจะเป็นแบบนี้คุณลูกค้าขาอันนี้คุณลูกค้านะคะรอบเอว42นิ้วเนาะคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คุณลูกค้าสามารถแจ้งให้ทางร้านเราตัดให้ได้เลยคุณลูกค้าขาสะโพก free size ไม่ต้องกังวลใส่ได้แน่นอนคุณลูกค้าขารวมไปถึงความยาวของผ้าถุงวันนี้คุณพี่นะคะเลือกความยาวผ้าถุงอยู่ที่33นิ้วได้เลยคุณลูกค้าขาแล้วแต่คุณลูกค้าสั่งเป็นงานสั่งตัดใหม่เป็นงานสั่งตัดใหม่ทั้งหมดคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถสั่งได้คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะคุณลูกค้าขารวมไปถึงเหมือนที่นุ่มบอกเวลานุ่มบอกว่านะคะที่นุ่มบอกว่านะคะเราสามารถขยับตะขอได้เองคือตลับขยับตะขอเนี่ยค่ะตัวเล็กๆแบบเนี้ยขยับเข้าขยับออกได้เลยขยับเข้าขยับออกได้เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถขยับได้เองคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถขยับได้เองทางร้านจะไม่นะคะจะไม่ติดไปเพิ่มให้เพราะว่าเวลาคุณลูกค้าใส่นะถ้าใส่เกาะตัวในใช่ไหมมันก็จะเห็นตัวนอกแบบนี้มันไม่สวยนะคะคุณลูกค้าขานุ่มขออนุญาตติดไปให้1ชุดแบบนี้ขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวมานะว่าคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่นะคะอย่างเช่นคุณพี่นะคะบอกว่ารอบเอว42เนี่ยทางร้านก็จะติดตะขอรอบเอว42ให้ค่ะ ผ้าถุงนะคะของเราก็จะมีเป็นแบบว่าเป็นผ้าถุงสำเร็จที่เป็นแบบติดซิปข้างด้วยนะคะแต่ถ้าแบบว่ายอดตัดอันดับหนึ่งนะคะยกเว้นให้ทรงยกให้ทรงนี้เลยคุณลูกค้าค่ะยกให้ทรงนี้เลยเพราะว่าคุณลูกค้าสั่งตัดกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะสำหรับผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ค่ะคุณลูกค้าค่ะยิ่งแบบว่าเนาะได้เลือกใช้นะคะเป็นผ้ารุ่นนี้นุ่มยิ่งชอบมากเลยเพราะว่านุ่มอ่ะมีผ้าจำหน่ายใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าคุณลูกค้าเขาบอกว่าถ้าไปอัดผ้ากาวแล้วจะเป็นแบบไหนเนาะอะไรเงี้ยคุณลูกค้าค่ะขอบอกเลยว่านุ่มผิวพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะสั่งตัดนะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราขอบพระคุณมากๆนะคะวันนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่ธนาพรนะคะอยู่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะเลือกตัดผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าขานี่ไงผ้าเป็นแบบนี้ไงที่คุณพี่ซื้อไปนะคะคุณลูกค้าขาเหมือนที่คุณพี่นะคะสั่งซื้อกันเข้าไปหลายๆท่านนะคะสั่งซื้อไปหลายๆท่านคุณลูกค้าขานี่ไงสีแดงค่ะเห็นไหมตัดออกมาแล้วสวยไหมคะตัดออกมาแล้วสวยพรีเมียมมากๆแล้วเหมือนที่นุ่มบอกเลยว่านะคะผ้าที่เราจำหน่ายกับผ้าที่เรานำมาตัด นะคะให้คุณลูกค้าหรือว่าผ้านะคะที่นำมาตัดใส่เองแบบนี้เป็นผ้ารุ่นเดียวกันค่ะเป็นผ้าเนื้อเดียวกันเลยคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอผ้าสิ้นตีนจกมัดหมี่ลายสายน้ำด้วยคุณลูกค้าขาผืนนี้690 บาทแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้นะคะยินดีค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยสั่งตัดเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าชอบสีน้ำตาลไหมชอบสีน้ำตาลไหมคะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะแจ้งรอบเอวรวมไปถึงความยาวของผ้าถุงคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้ค่ะหรือว่าจะชอบสีน้ำเงินคะ สีน้ำเงินก็สวยค่ะ สดใสดี สีน้ำเงินก็สวยค่ะ สดใสดีค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาท แล้วที่สำคัญรอไม่นาน 7-10 วันคือได้ใส่แล้ว 7-10 วันคือได้ใส่แล้วนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสั่งซื้อสินค้าวันนี้คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆผ้าถุงสวยๆกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำตาลค่ะ สีแดงค่ะ สั่งตัดเข้ามาได้เลย หรือว่าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยคุณลูกค้าค่ะราคาผืนละ690 บาท ราคาผืนละ690 บาทวันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับนะ สั่งซื้อนะคะ ผ้าไปตัดเองใช่ไหมคุณลูกค้าค่ะนุ่มมีถุงผ้า นุ่มมีถุงผ้าสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรี รวมไปถึงคุณลูกค้าค่ะมีกิฟต์น่ารักน่ารักแบบนี้แถมไปให้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเลือกให้ละกันเนาะคุณลูกค้าค่ะแถมให้ฟรี2ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงนะคะ พี่ๆนะคะ ที่สั่งตัดผ้าถุง วันนี้นุ่มขออนุญาตแถมนี้ให้เลย กระเป๋าสตางค์ใบยาว แถมกระเป๋าสตางค์ใบยาวให้นะคะ คุณพี่ธนาพรขอบพระคุณคุณพี่มากๆนะคะ ขายจริง แถมจริง ๆ คุณลูกค้าขาถ้าผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ อย่างเช่นกระเป๋าแบบนี้ก็ได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ที่สั่งตัดกันมาในรอบนี้ได้อยู่ แต่ถ้ารอบต่อไปคือหมดแล้ว เราก็จะขอเปลี่ยนโปรโมชั่นให้สำหรับของขวัญของฝาก เราจะขออนุญาตเปลี่ยนโปรโมชั่นให้เองนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆ ที่ชื่นชอบสนใจผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าก็นี่แหละนะเตรียมไว้ให้น่ารักดีนะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวก็ใช้งานได้จริงเลย ใช้งานได้จริงคุณลูกค้าค่ะมี1ช่อง2ช่องแล้วก็มี3ช่องแบบนี้แล้วก็มีซิปตรงกลางด้วยนะคะ ก็สามารถนำไปเนาะใส่นะใส่ธนบัตรนะคะ คุณลูกค้าค่ะใส่เงินเฮงๆปังๆนะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนอีก1ชิ้นละกันคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆนะคะ สนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหน อยากสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าอยากให้นุ่มนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นเสื้อนะคะ ตัดเป็นชุดไทยสวยๆให้ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลย สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้า สนใจสั่งตัดชุดไทย สนใจสั่งตัดเสื้อ สนใจทางตัดผ้าถุง ติดต่อเข้ามาในตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าคุณพี่ธนาพรนะคะ อยู่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในรีวิวช่วงต่อไป จะมีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนให้ชมให้ชอบอีกบ้างรอดูรอชมนะ